วงเจ้าของก็นอนเซ้ย
เอามาจ่มแท้ มื้อแลงสิได้แสดงแล้วตื่นเต้นข้อยลืมฮอดกินข้าวเอ้า
มือแรงคืออยู่บ่ว่าท่านใดอีกเหลืออีกแปดใบนี่
โอ๊ย ได้ จั่งใดก็ได้คิดว่า
เมกี้ก็ท่านมาเมกี้มามืออื่นพุ่น
เอาเนี่ย ไผสิเล่น <laughs> สิรำใส่ครกกับสากติ
เคาะกับปักโป้เอาแล้วเนาะ
โอ๊ย พี่น้องผู้เพิ่นซื้อบัตรก็เลยสิว่าจั่ง
โอ้ ยป้าเอ้ยป้าท่วมมาท่วมกะยาแม่มัน
เนี่ย นี่ติกลอนลำอยู่เบิดปีนี่ อั่นสมเพิ่นซื้อบัตรร้อยใบอยู่ติ
เออ
นี่หมูกรอบแต่แซ่บ
ไม่ใช่ยังเต่า
บ่เบิ่งว่าอันอันใดของพี่ฟุกเลย
ข้อยว่าสิซื้อตำบักหุ่งบัดนี้สั่งได้อยู่บ่รึสั่งเพิ่นมาส่งได้บ่รึ
บ่ค่ะเราไปซื้อก็ได้แต่ข้าว
ไปซื้อก่อนบ่ซั้น แต่ว่า อั่น ข้อยยืมเงินก่อนแหน่ <laughs> ข้อยบ่ได้กดเงินมาจักบาทเร็วเร็ว
แม่ยกมีบาสัน
มี
บ่เออ
เออ
คันซั้นแม่ยกออกก่อน เพราะเดี๋ยวข้อยสิได้เพิ่มให้ อั่น กับอันเก่าเมื่อวานเริ่ม
เมกี้
จ้า
ไปหาสัก
ตำ ตำป่าร้าน
ป้าใช้เสียผู้ใดนี่
ร้านตำกะยำนี่
เสียยังนี่
อ่านค่ะ
เสีย อั่น
บุยบุย
โบโบ้
โอโบโบ
บุยบุย
บุยบุย
โอ๊ย อั่น ได้ซื้อเสื้อไปแต่เขาบ่ใส่ ตำป่าร้านที่ว่าตำกะยำอิหยังนั่นแหม
อันนี้เสียเสียไฟแจก
ตามกระยำตรง พระเอกโบ
บอดโบค่ะ
เสียขย้าวล่ะ
สีขยะไม่อสมอค่ะ
นี่เด้นี่เด้
เสีย
นี่ติ
ใส่ขยำให้อสมอนี่
ขย้าวพี่นุช
โอ้ นี่ นี่
พี่
สี
อันนี้
นุชกำลังเมืองอยู่
ขยะพี่นุชไต้หวัน
พี่นุชก็
ขอบคุณพี่นุช
ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณแทนเพื่อนๆน้ำค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือนางแบบกับนายแบบให้ติ
เออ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 นี่เสียกันหนาวค่ะตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
กันหนาวพอดีเลยค่ะพี่
แบบใด
นี่ดิ
แบบใด
นายแบบนี่แหม
แบบใดเนาะ
เอาหุ่นมันต้องหมุนให้เห็น
แบบใด
พู้น
รอบทิศ
งามอยู่ด้วยเนาะเสียจะเง่าอยู่เนาะได้ยกคันหลังดู
งามค่ะ
เอามาให้หันดู๋แท้
เฮีย เฮียเห็นบอกสั่งได้นะจ๊ะแม่ยาง
เอา
เกิดเอาไปตั้งอยู่แข้งหัวเขาแหม่
เลื่อมตีวัน
ลืม
โอ้
เอาแต่ต่ำมันบ่ค่ะ
เอา เอาตำกับ อั่น กับหยังแหน่ ลูกชิ้นทอดก็ได้ลูกชิ้นทอดจักร้อยหนึ่ง
ลูกลูกผอมลงอีกจ้า
เอาหยังก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งมาคิดบัญชีนำข้อย
อ่าพี่นกไม่ค่อยได้กินนะพี่นก
ลูกศิษย์หน้ารถตามมันบ่
ลูกชิ้น มัน มันมี มันร้านเดียวกันเลย
เอาหน้าเดียวกันบ่
แม่นเห็นมันเขาเจ้าตั้งอยู่
พ่อกินเขาไป
ลูกชิ้น ลูกชิ้นร้อยหนึ่งแล้วก็ตำป่าสอง สองครก
เขาเที่ยง
อ๋อตำกะยำอ่ะ
แม่นร้านตำกะยำ เอาอันเดียวกันโลด
ไป
โอเค
โอเค
เขาไปเอาตำหุงอยู่
พ่อกินข้าวนำกัน กำลังไปเอาตำบักหุ่งมา
เออเออ
มันยังเออครับตัว
เอ้า
ครับจ้ะแม่อารมณ์บดีเด้เพิ่นว่าท่านมู
ป๊าด เจ้าไลฟ์สดมื้อนี้จักชั่วโมงแล้ว
จัก
บู๊
อีกสองชั่วโมงนี่ล่ะเอาพี่น้องแบตสิหมดแล้วเอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนนะพอกันไหมมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้า
แนวกินเตรียมความพร้อม น้ำเนิ้มเราบ่ซื้อมาติ
น้ำมีอยู่สิขึ้นไปเอาอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะพอ
เย็นบ่
เย็นก็ด้วยน้ำแข็งนี่
ป๊าด
อยู่ไสล่ะ
อยู่ในนี้บ่จักเขาไว้ในนี้ นี่เด้ เขารู้จักความอยู่เขาไว้ในถังเนาะ
เอ้ยมื้อนี้เล่นอยู่นี่ล่ะอย่าไปหาไปลองไปจังต่อเมื่อย
บ่ไปสิ ว่าจะไปก่นกะปูอยู่
เออไปหาก้นปูเนาะเฒ่าเนาะ
อย่าว่าเถาะ
พี่น้องกินข้าวแล้วสิไปก้นปูสิไปก้นปูแมนมื้อนี้ไปก้นปู
มื้อนี้บ่ ย่างนำหมู่นี้ล่ะเนาะ
เออเด้อเสียมเด้อบัดนี้
จักแหล้ว
เสียมมีอยู่ดอก
ถามพ่อพ่อมีเหลี่ยม
พอดีสิไปหาก้นปูเพราะ
เอาเจ้าหนุ่ยไปใส่บ่
ยายหนุ่ยหนึ่งน้องงัวอยู่
บ่มี
หือ
โอ้ยแล้วไปเก็บผักอีตูไทยมันพ่อมึงหันนี่แล้วขี่มอไซค์ไป
คือว่าไปเอาคือว่าไปเอาแล้ว
เออไปเอาแล้วนั่นแม่เดี๋ยวนี้เมียเจ้าอยู่ขั้วเดี๋ยวเนี่ยเจ้าเสียข่อยบ่
บ่มี
เจ้าออกหันเมียเจ้าไปทางนี้เจ้าออกหันเมียเจ้าไปทางนี้เจ้าเสียข่อยโลด
ย่าง ย่างวนกันบ่
เออผู้หนึ่งออกฉากนึงผู้หนึ่งออกฉากนึงคือจะเห็นกัน
ฮ้องเบิ่งดูหั้น
แม่น้อย แม่น้อย แม่น้อย
มิด บ่มี เพราะเลาว่าบ่เห็น
เออว่าแม่นเราออกไปอีกแล้วตีสวัสดีป้าแพ้จ้าสิพากันไปก้นปูจ้าสิได้ปูสิได้หยัง ปูนี่อีปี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 แซบลาย ยังหัวหยัง อันนั้นเอาไปให้ยาเราเด้อหมอนอันนี้ได้ไหมแล้วนี่
เออ ๆ
อันนี้ได้ไหมแล้ว
กาแฟสะเดิดอยู่ไสล่ะ
เฮ้ย กระปุกออกมานะหมอ
เอามาอยู่หลังรถพู้น
เอาพอดีไปเอาข้าวเจ้าข้าวเจ้ามาใส่
มาเอา มาเอาลงไว้
จ้าพี่
กาแฟสะเดิดแล้วก็อิหยังเกาะสิฝากเพิ่นน่ะ
กาแฟเครื่องกอง
โอ
กระเป๋าเครื่องใบ
้
ปูนี่อีปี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 แซบลายปูนี่อีปี
ได้หยังเกาะมากิน อ่อมหยังนี่
ได้ ได้ปาก
โอ๊ย
โบก็เห็ดปากคนเป็นเธออย่าเห็ดกับของเห็ดเลยเอาหนาขึ้นไปทั้งสันโบ
เป็นจั่งใด
เอาหนาขึ้นไปทั้งสัน เป็นตาหัก <laughs>
<chuckles> บ่เลย
เมื่อนี้จะไปหารอทงรอทาจ้าคุณป้าจะไปหาคนอีกับผู้ นะจ๊ะ
โอ๊ย แนวกินกับขนมก็มีตั่วหนิ
มีหมดทุกอย่าง หอม
อั่น คุ สอง สี่ หก กล่อง
หกกอง
หกกล่องเจ้าผู้เดียวจักกล่อง
สาม
ข้อยผู้ละกล่องติบัดนี้
อืม
ป๊าด กินข้าวจั่งใดผู้ละ อันนี้ เรามาวาง
น้อยอิ่ม
มาวางแผน อั่น บัตรอิหยังเกาะมื้อแลงน่ะ เก้า เก้าสิบสองบัตรแล้วติเดี๋ยวนี้
อีกแปดใบครับเพิ่นว่า
เก้าสิบสองบัตรนี่คือแบบวางแผน
แปดใบอีกแปดใบ
อั่น มื้อแลงทำการแสดง นักแสดงเราประมาณจักชีวิต
ลาย
หลายนะเท่าใด
ล่ำยังสียอดกุมาร
ป๊าด แต่พระเอกก็สี่คนแล้ว
สียอดกุมาร
แดนเซอร์เท่าใด
เดนเซอร์สอง
โอ๊ย คือเอาน้อยแต่เขามีเป็นร้อย
เพิ่นบ่เอาหลายเพิ่นเอาแดนเซอร์แค่สอง
โอ้เพิ่นเน้นเน้นเด้าสองคนแค่นั้น
เน้นเด้าอย่างเดียว เขาโศกมันก็ต้องยืนเด้าอยู่หั่นล่ะ
แบบใดอีกโศกใส่เด้า
ว่าแบตเมิดแบตเมิดแบตเมิด
คือบ่ใช้ power bank
อืม นะคะ เขาโศกก็สิก็ต้องยืนเด้าอย่างเดียว
เด้าแบบเทิงไห้เทิงเด้าบ่
เออก้อนแมทเมิดคณะเพชรบึงกุยก็ขอขอบคุณคุณ คุณพี่นุชจากไต้หวันห้าสิบใบขอบคุณ
โอ้ พี่นุชห้าสิบ
เพื่อนสาวจากต่างแดนอีกยี่สิบใบขอบคุณพี่สาวนีสิบใบ
เพื่อนสาวยี่สิบ เสาวนีสิบใบ
ขอบคุณคุณพี่พี่พี่วุฒิอีกสิบใบ
ป๊าด
ขอบคุณคุณพี่ลำไพสองใบ นะคะและอีกแปดใบนะคะ อ่าบ้านฮักโบจะมาวันไหนจ้า
อีก อีกแปดใบติ
อีกแปดใบ
สนับสนุนหน่อยแปดใบ มื้อแลงสิได้รำ
เป็นยี่สิบใบก็ได้จักใบก็ได้สิบใบก็ได้ให้มันได้หลาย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 
โอ๊ย เกินร้อยติ
อืมไล่สดให้เมืองเนเดอร์จ้าไปขุดปูได้จ้าพี่นกมานามนก
ได้ได้ได้ครับได้ได้มื้อนี้ห้าคลิปพู้นล่ะเบิ่งเก็ดกะปูตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มถือคุจนมาฮอดเอากะปูมา
พี่นกจากญี่ปุ่น เออ เจ๊ก็
โอ้ ปานสิได้แท้ เว้าคือให้
ห่วยก้นปูอีปุกลุกที่หนึ่งนี่บ่ได้มือจกเอาเลยแล้ว
ที่หนึ่งนี่คือหยัง
ที่หนึ่งนี่คือที่หนึ่งนี่แหละ
บ่ที่หนึ่งนี่คือได้หรือบ่ได้
เอาโอ้ยแบตเบิดซ้ำโอ้ยหาทางคอมเอ้ย
เจ้ารู้จักรูกะปูบ่
หูจักหูเปียๆไม่แง่ขาบกับ หูอีปู
ติ บ่แม่นรูกลมกลมติ
หูกลมๆไงหู พ่อจงเฮาเติน
บ่ อุ๊ย ลมว่อยว่อย มื้อ เจ้าหนาวบ่ยอนอยู่นี่
ได้ของบ้านหนาว
โอ้ มันก็บ่หนาวแหล้ว ลมสิพัดไสได้
ให้เปิดทองเลยหนาวอยู่
ใส่
แล้วเราจะไปเอาน้ำเครื่องดื่มกัน
สมุนไพรบ่เครื่องดื่ม โอ้ นี่เด้กล่องหนึ่งก็บักหลายหนึ่งกินจั่งใดสามกล่องผู้เดียว ผู้เดียวสามกล่องจั่งใด พอแหลมเลาถือกล่องข้าวมาล่ะ โอ้ ได้หยังก่อแนวกินเลาน่ะ
แล้ว โอ้ยสวัสดีคุณแรกคนหนึ่งเอาเนี่ย
โอ้ย น่องวัวพะนะ กินบ่เป็นเด้อข้อย สิได้เอาเงินให้ค่า อั่น เพิ่นไปเก็บห้องมื้อวานพอดีเอื้อยเพิ่นว่าให้น้องมาน้ำใจน้องสองคน
สาม
อันนี้ไม่ใช่น้อง
เป็นน้องนี่ล่ะ
น้องวัว
เอิ้นพี่ปุ๊กเอิ้นพี่โบอยู่เนาะ
น้อง
พี่โบ
น้องวัวเพิ่นสิให้อยู่ เพิ่นนัดซ้อมวันที่ยี่สิบเก้าว่าติ ยี่สิบเก้าเนาะ ยี่สิบแปดพอดีเราไปเลือกตั้งไปนั่นไปนี่แล้วกลับมาก็พอดีซ้อม ผู้ใดมา
รถอะไรทราบ
บ่ ผู้ใด
อาจารย์
โอ้
เปา
อันนั้นดนตรี
ว่ารถไอ้ทราบ
พ่อแหลมไปไสล่ะคือถือกล่องข้าวย่างไปไสแล้วว่าหั้น อือ อ้ายช้างเลาอยู่นี่ติ ให้พอสิบก่อน สิพาไปเบิ่งอิหยังให้พอสิบนาที เอ้า พี่น้อง เอ้า แม่นุ่ยเลาบ่อยู่นี่อีหลีติเดี๋ยวนี้ เพื่อ อั่น หาข้อ คลายข้อสงสัยนะครับ เอิ้นหาแม่นุ่ย พ่อแหลมย่างอ้อมหาแม่นุ่ย หาแม่นุ่ยช่วยพ่อแหลมก่อน จารย์เลาก็ขี่รถออกไปว่างหั้น เอ้า คือบ่เห็นทั้งสองคน พ่อแหลมไปไสบัดนี้ เอ้า นี่เด้ ป้าย ป้ายยังยังอยู่เดะนี่ ป้ายนี่แหม เอ้า เจ้าคือย่างหนีข้าวซั้นน่ะ คณะเพชรบึงกุยก็ยังอยู่แต่ว่าเพิ่นเอามา เอาป้ายมาขัง อั่น โอ๊ย มัน เอาป้ายมากันลม อั่น อันนี้ เอา เอาป้ายมาบังลม อั่น <laughs> ป้ายมาบังลม อั่น อั่น บ่ให้ลมพัด อั่น หม้อซั้นเดะ บ่ให้ลมพัดไฟซั้นดอก แสดงว่าแม่นุ่ยบ่อยู่ จั่งใดจั่งย่างหนีพาข้าว หมากินข้าวบัดนี้ โอ๊ย แม่ใหญ่นี่ก็ดาย เบิ่งนี่เด้พี่น้องข้าว ห้าสิบสองกระสอบ ป๊าด ได้หลายเติบเนาะล่ะเนาะ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ห้าสิบสองกระสอบข้าว โอ๊ยเนาะ จั่งใดมันถิ้มข้าวให้หมากิน เอาคลิปนี้ร่ำลาซะก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาพี่น้องไปก่นกะปูรอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ว่าสิได้บ่ได้จั่งใดนะครับ นำทีมโดยหัวหน้าผู้นำทีมงานเพชรบึงกุยพาไปก่นกะปูเลี้ยงลูกน้องมื้อนี้ครับ แนวกินเพชรบึงกุยเราบ่ได้ซื้อยาก ข้าวก็ไปลักเอา กะปูก็หาก่นเอาเอง โอ๊ย เป็นตารวยไปหน้าเนาะเพชรบึงกุย ร่ำลาไปก่อนพี่น้องนะครับผม